สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพิ่มผู้ติดตาม TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า KMM-TH ได้เลยนะครับ พอ search เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นอันแรกเลยนะครับใกล้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับจะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับถ้าใครยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ เอาพอกดเข้ามานะครับ ก็จะเจอชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลนะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง4ช่องนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กถูก 2 อันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ KMM เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มผู้ติดตาม TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้มาที่หมวดหมู่นะครับ แล้วก็ทุกคนเลือกอันนี้นะครับ TikTok บริการแนะนำนะครับ ราคาถูกทำงานรวดเร็วนะครับก็ให้ทุกคนเลือกอันนี้นะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับก็ให้ทุกคนมา เลือกเป็นอันที่2นะครับ เพิ่มผู้ติดตาม TikTok นะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งนะครับ 4738 นะครับก็ให้ทุกคนเลือกอันนี้นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้เราไปที่ TikTok ของเรานะครับ แล้วก็คลิกที่โปรไฟล์นะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนี้มาใส่ได้เลยนะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำ100นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองสัก100ให้ดูนะครับ ค่าบริการก็จะแจ้งอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เราเพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะบอกอยู่ด้านหลังนะครับกำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ อังเปา Wallet นะครับ แล้วก็เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินกันได้เลยนะครับ บริการของเรานะครับ จะมีหลากหลายบริการนะครับ จะมี Facebook YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็เพื่อนๆลองเลื่อนดูกันได้นะครับ หรือใครจะคลิกดูรายละเอียดด้านหลังนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็คัดลอกลิงก์นี่ส่งต่อให้เพื่อนอีกคนได้เลยนะครับ จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ 5% กันเลยนะครับ ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ แอดไลน์ KMM-TH ได้เลยนะครับ และอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือใครจะคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอดนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ แต่ผมกลับไปดูนะครับ ว่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามเราขึ้นยังนะครับ ตอนนี้มี 1,246 นะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ยอดผู้ติดตามขึ้นครบเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามที่เราสั่งซื้อไปก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ขึ้นมา101ก็ครบแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะปั๊มผู้ติดตามนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ